สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันพฤหัส ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้เราระลึกถึงนักบุญยอห์นบัพติสตาถูกตัดศีรษะนะครับก็เป็น ท่านยอห์นบัพติสเราก็ทราบนะครับท่านก็เป็นใครนะครับเกิดมาเป็นผู้ที่เตรียมทางให้พระเยซูเจ้านะครับวันนี้เราก็มาดูประวัติของท่านเล็กน้อยนะครับจากบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญเบดาได้เขียนไว้บอกว่าผู้นำหน้าพระคริสตเจ้าทั้งในการเกิดและการตาย ในฐานะผู้นำหน้าพระคริสตเจ้าทั้งในการเกิดและการเทศสอนและการตายนักบุญยอห์นบัพติสต์ได้แสดงให้เห็นในการต่อสู้ของท่านว่าคุณความดีมีค่าในสายพระเนตรของพระเป็นเจ้าในพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า แม้ว่าในสายตามนุษย์นั้นเราได้รับทรมานแสนสาหัสแต่เขาก็มีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมในความเป็นอมตะดังนั้นเราจึงเฉลิมฉลองวันเกิดของท่านด้วยความชื่นชมยินดีเป็นวันที่ท่าน เองได้ทำการเฉลิมฉลองเพื่อเราโดยการรับทรมานและประดับด้วยความงดงามเจิดจ้าโลหิตของท่านเป็นการเหมาะสมที่เราจะได้ให้เกียรติแก่ท่านด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความยินดีเพราะท่านได้ประทับตาแห่งการเป็นมรณสักขีไว้เป็นประจักษ์พยานในพระนามของพระคริสต์เจ้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าท่านนักบุญยอห์นบัพติสตานั้นได้ยอมถูกจำจองในคุกและยอมตายเพื่อเป็นสักขีพยานให้แก่พระผู้ช่วยให้รอดซึ่งท่านเป็นผู้นำทางให้ก่อน เพชฌฆาตไม่ได้สั่งให้ท่านปฏิเสธองค์พระคริสต์เจ้าแต่ไม่ยอมให้พูดเกี่ยวกับความจริงอย่างไรก็ดีท่านยอมตายเพื่อพระคริสต์เจ้าเนื่องจากพระคริสต์เจ้าตรัสว่าเราคือความจริงเที่ยงแท้ดังนั้นในการที่ท่านยอห์นได้หลั่งโลหิตเพื่อความจริงท่านได้ตายเพื่อพระคริสต์เจ้าอย่างแน่นอนท่านเป็นสักขีพยานให้กับพระคริสต์เจ้าที่ได้ทรงบังเกิดมาและสั่งสอนและทรงล้างบาปโดยอาศัยการบังเกิดของท่านการสั่งสอนและการทำพิธีล้างดังนั้นความทรมานของท่านจึงเป็นการทำนายถึงพระทรมานของพระคริสต์เจ้า นี่คือคุณสมบัติและความแข็งแกร่งที่ยอมรับจุดจบในชีวิตด้วยการหลั่งโลหิตหลังจากที่ต้องทรมานอยู่ในคุกเป็นเวลานานท่านผู้สั่งสอนเกี่ยวกับอิสรภาพและสันติภาพแห่งสวรรค์ต้องถูกจำจองโดยคนชั่วร้ายท่านผู้มาเป็นสักขีพยานให้กับองค์แห่งชีวิตจนสมควรได้รับสมญาว่าเป็นตะเกียงที่ทอแสง จากองค์แห่งความสว่างคือพระคริสต์เจ้าท่านถูกจำจองอยู่ในคุกมืดท่านได้รับอภิสิทธิ์ในการทำพิธีล้างให้กับองค์พระผู้ไถ่ของโลกได้ยินวสุรเสียงของพระบิดาจากเบื้องบนและได้เห็นพระสถาน จากพระจิตเจ้าลงมายังพระบุตร ต้องได้รับการล้างด้วยโลหิตของท่านเองการอดทนต่อความทุกข์ทรมานชั่วคราวเพื่อเห็นแก่ความจริงนั้น ไม่ใช่ภาระหนักสำหรับคนอย่างท่านยอห์น ตรงกันข้ามกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ง่ายและพึงปรารถนาเพราะท่านรู้ว่า จะได้รับรางวัลคือความสุขนิรันดรความตายนั้นเป็นสิ่งใกล้ตัวและแน่นอนโดยธรรมชาติมรณสักขีจึงเห็นว่าการยอมตายเพื่อยืนยันความเชื่อ เป็นพระพรฉะนั้นพวกเขาจะได้รับรางวัลแห่งชีวิตนิรันดรโดยการยอมรับทรมานของพระคริสต์เจ้าดังนั้นนักบุญเปาโลอัครสาวกจึงกล่าวไว้อย่างถูกต้องว่าพระคริสต์เจ้าได้ประทาน แก่ท่านไม่ใช่เพราะแต่ความเชื่อในพระองค์เท่านั้นแต่ให้ท่านต้องรับทรมานเพื่อพระองค์นี่เป็นรางวัลที่พระคริสต์เจ้าประทานแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรให้รับทรมานเพื่อพระองค์เพราะว่า ความทุกข์ทรมานในชีวิตนี้ไม่อาจเปรียบเทียบได้กับพระสิริรุ่งโรจน์ที่พระเจ้าจะทรงแสดงแก่เราในภายหน้าครับวันนี้ที่เราบอกว่าเราระลึกถึงนักบุญยอห์นบัพติสต์ถูกตัดศีรษะ ทำไมถึงถูกตัดศีรษะแล้วก็มีในบทอ่านในพระคัมภีร์ในเรื่องราวที่นางเฮโรเดสใช่ไหมก็ภรรยาของเฮโรดก็ให้ให้ทหารไปตัดศีรษะหลังจากที่ลูกสาวของนางก็มาเต้นรำแล้วก็ถูกพระทัยแล้วก็เฮโรดก็ท้าก็บอกว่าเออจะขออะไรก็ได้อะไรแม้จะครึ่งหนึ่งของสมบัติก็ให้แต่นางเฮโรเดียสก็เมื่อลูกมาถามแม่จะขออะไรดีก็แม่นั้นก็มาเครียดมีความเครียดแค้นว่าท่านยอห์นก็ได้ตำหนิตำหนิสิ่งที่กระทำคือมาเป็นภรรยาของเฮโรดหรืออะไรทำแล้วไม่ไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องใช่ไหมก็ตำหนิติเตียนจนกระทั่งเป็นที่โกรธแค้นแล้วก็ความโกรธแค้นของนางก็บอกลูกสาวก็บอกขอศีรษะของยอห์นเรื่องเป็นเหตุที่มาที่ท่านยอห์นนั้นก็ถูกตัดศีรษะแล้วก็ท่านก็เป็นสักขีพยานถึงองค์พระเยซูเจ้าเป็นพยานด้วยเลือดด้วยเนื้อเป็นมรณสักขีที่เราเห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องนักบุญยอห์นบัพติสตาเกิดมาเพื่อประกาศพระเยซูเจ้าและชีวิตการประกาศพระองค์นั้นท่านก็ไม่ได้ประกาศด้วยคำพูดเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญก็คือท่านประกาศด้วยชีวิตของท่านด้วยเกณฑ์การเป็นพยานยืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้าก็แน่นอนที่สุดว่าท่านถูกตัดศีรษะเนี่ยเพราะว่าท่านได้เทศได้สอนแล้วก็ได้บอกได้มีลูกศิษย์ลูกหาติดตามท่านจำนวนมากมายยอห์นศิษย์ของยอห์นบัพติสต์แล้วท่านก็ถูกจับขังคุกถูกอะไรแน่นอนอยู่ในช่วงของการเบียดเบียนศาสนาด้วยอะไรด้วยก็ทหารก็ตามไล่ล่าฆ่าฟันบรรดาคริสตชนและยอห์นก็เป็นผู้นำใช่ไหมก็ถูกจับ แล้วก็ถูกตัดศีรษะเพราะความกลัวกลัวเสียหน้าของกษัตริย์เฮโรดที่ให้ทหารไปตัดศีรษะอันนั้นอันเนื่องมาจากสิ่งที่ตนเองพูดว่าขออะไรก็ได้บอกกับหญิงสาวคนนั้นก็ขออะไรก็ได้ และเมื่อขอศีรษะยอห์นก็ ไม่เสียคำพูดให้ทหารไปตัดแม้ ลึกๆในจิตใจของเขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมก็ตามแต่ว่ากลัวเสียหน้าก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมนุษย์เราก็เป็นอย่างนี้บางทีหลายครั้งเราก็ทำผิดพลาดเพราะเรากลัวเสียหน้ากลัวอย่างนี้อย่างนั้นนะครับยอห์นบัพติสต์เป็นแบบอย่างของความเป็นจริงยอห์นบัพติสต์เป็นแบบอย่างของการเป็นพยานยืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้าตลอดชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด